คุยกันหลังเกมกับเวสต์แฮมนะครับ ก็ต้องบอกว่าครึ่งแรกเอาจริงๆ ผมว่าเราเล่นได้ดีนะ สร้างโอกาสได้เยอะขึงเกมได้พอสมควรเลย แต่ว่ามันขาดรายละเอียดเล็กน้อยๆขาดขาดกันเกินในพื้นที่สุดท้าย แล้วก็เจาะแนวรับของเวสต์แฮมไม่เข้า บวกกับเราเองก็มาเสียประตูจากจังหวะที่มันไม่ควรจะเสียความผิดพลาดในเกมรับของเราเองนะครับ ก็โดนลงโทษไป ครึ่งหลังพยายามจะเร่งเกม แต่กลายว่าพอมาโดนเพิ่มมันเหมือนเหมือนเป็นหมัดน็อกจริงๆ และเกมก็ช็อตก็ตื้อไปเลย คือเอ็ดดี้ก็พยายามจะแก้อะปรับจาก สี่ สาม สาม มาเป็น สี่ สี่ สอง ใช้วิลสันคู่กับอีซัก แต่เกมข้างหน้ามันมันดูแบบ ดูสเปซสปะมาก <laughs> แล้วก็มันไม่มีความหวังเลยหลังจากนั้นนะฮะคือยิ่งแก้เหมือนยิ่งเละนะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเกมนี้ก็ไม่สามารถเก็บผลการแข่งขันได้อย่างที่ต้องการเป็นเกมที่น่าผิดหวังมากๆสำหรับเราเองแม้ว่าโอเคจะมีช่วงเวลาที่เล่นได้ดีมากๆก็ตามนะครับ เกมต่อไปเจอพาเลสก็ต้องไปเอาคืนมาให้ได้นะฮะ